มะกะนังเสยโย ใคร่ควรก่อนแล้วจึงทำดีกว่า สุขกายสบายใจนะสำหรับผู้รับฟัง ผู้ติดตามรายการธรรมะยามเช้า ตอนนี้ก็ เวลาก็ 7 โมงกว่าๆแล้วพอมีเวลามานั่ง พบปะบ้างเล็กน้อยวันนี้ตรงกับ วันอังคารที่24 เดือนสิงหาคม 2564 วันแรมนะวันแรม1 ค่ำเดือน 9 วันนี้ ก็ลงที่ผ่านมา <coughs> วันสองวันหลวงพ่อไม่ว่าง ไม่มีเวลาก็เลยใช้โอกาสตอนนี้เนาะใช้โอกาสก็ อย่างที่หลวงพ่อบอกกันนะให้ติดตามย้อนหลังก็ดีแล้วก็ดี ขอบอกขอบใจทุกคนที่ติดตาม และเสร็จแล้วทีนี้ก็ พอมันเข้าที่เข้าทางอันนี้แหละ คือภารกิจของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันภารกิจของพระเจ้าพระสงฆ์ก็เช่นกัน หลวงพ่อไปไหนมาบ้างโอ้ไปไกลเหมือนกัน ไปไกลเหมือนกันก็อย่านั่นนะ กลับมาเกือบมืดแล้วเมื่อวานเนี่ย ตั้งแต่เช้าเนาะ กลับมาเกือบมืดแล้วก็จะเสร็จภารกิจ อ่ะขอหลวงพ่อก็บอกฝากให้เข้าใจด้วยว่าการที่จะดำรงชีวิตอยู่ ให้มันเข้าที่เข้าทางนะ เราต้อง มาทำความเข้าใจ เรามาทำความเข้าใจนะ ถ้าเราไม่มาทำความเข้าใจแล้วโอ้โหลำบาก ลำบากเพราะอะไรรู้ไหมอุปสรรคปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกัน หลายๆคนอาจจะไม่เหมือนกันนะแต่คนบางคนก็คล้ายคลึงกันเหมือนกันนั่นเอง บางทีเรื่องเดิมๆแก้ปัญหาไม่ตกเป็นต้น แก้ปัญหาไม่ตกเหมือนกับ การ คือเขาเรียกว่าการจับจ่ายใช้สอยก็เหมือนกัน บางทีเรามีน้อย มันก็เลยลำบาก เจียดไปทางโน้นก็เหลือทางนี้เขาเรียกว่าผ้ามันมีน้อยเนาะดึงไปทางโน้นก็เหลือทางนี้ดึงไปทางหัวก็หลุดทางนี้อะไรประมาณนั้น มันไม่กว้างพอมันไม่มากพอเลยอันนี้คือหลวงพ่อเปรียบเทียบให้ฟังว่า ชีวิตก็เช่นกัน เราต้องมาทำความเข้าใจนะ ชีวิตของเราก็เหมือนกันเราไม่ใช่เฉพาะจะปกป้องเฉพาะตัวเอง เราไม่เอาแค่นั้นถ้าสมมติว่าเราเป็น หัวหน้าครอบครัวเป็นต้นเป็นผู้ใหญ่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ เราก็ต้องคิดถึงคำนึงถึง ลูก หลานและคนรอบข้าง <coughs> คนรอบข้างเรา เกือบทั้งหมดเลยเราต้องรับผิดชอบ รับผิดชอบไม่ใช่รับผิดชอบเฉพาะบางเรื่องเกือบทั้งหมดเลย ปากท้องทุกอย่าง ปากท้องทุกอย่าง นะอย่างนี้ เหมือนกับเวลาเราเป็นเด็ก เราต้องมาทำความเข้าใจตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ย เราอาศัยใครมาก่อน เราอาศัยเนาะอาศัยพ่อแม่ อาศัยผู้เกิดก่อน ถ้าผู้เกิดก่อนขาดจิตเมตตาไม่มีเมตตาแล้วโอ้ก็แย่เลย ถ้าขาดจิตเมตตาแล้วแย่เลยเนาะ เราต้องมี จิตเมตตา เอื้อต่อกันผู้ใหญ่ก็เอื้อกับผู้น้อยผู้มีมากผู้พอมีอันจะกินอย่างเงี้ยก็เอื้อคนไม่มีบ้างอะไรลักษณะแบ่งปันกันนะ หัดแบ่งหัดปันกัน เราต้องคิดเนี่ยคำนึงถึงตรงนี้ถึงคราวเราไม่มีบ้างก็คนอื่นก็จะได้แบ่งปันให้เราบ้างอะไรลักษณะ ที่เขาที่เราเนาะ ที่เขาที่เรา หลวงพ่อก็ขออภัยด้วยนะ คือ ก็ผิดปกติอยู่บ้าง อ้าวก็นั่นแหละคือในส่วนหนึ่งที่วันนี้อากาศเย็นนะอากาศดีตอนเช้าๆเนี่ย เมื่อวานหลวงพ่อไปธุระทางโน้นทางอำเภออาจสามารถ เสร็จแล้วกลับมา มีฝนตกอยู่นะเป็นบางช่วงฝนตกหนักเลย ฝนตกหนัก แต่บางจุดไม่มีฝนเลยยังแห้งเหมือนเดิมเป็นต้นอันนี้เขาว่า ฝนตกไม่ทั่วฟ้า น้ำจิตน้ำใจก็เหมือนกันเนาะ เราต้องเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจให้มันทั่วถึงน้ำจิตน้ำใจ ถ้าของแบ่งปันมีน้อยแล้วก็ต้องเลือกสรรคัดสรรบ้างอะไรบ้าง แล้วก็คนที่มีมากอยู่แล้วก็ คนที่มีมากอยู่แล้ว ก็อย่าไปแย่งอย่าไปแย่งเลย แบ่งปันคนอื่นบ้างอะไรบ้าง เหมือนกับเรามีน้อย กินไม่อิ่มแล้วก็ทนบ้างแต่ถ้ามันไม่มีเลยเนี่ยโอ้โหอันนั้นยุ่งเลยเนาะ ถ้ามีเลย หลวงพ่อใหญ่ก็พูดเรื่องคำว่าหิวอย่างเงี้ยทรมานนะ หิวนี่ทรมานทรมาน ทรมานมากเลย แต่บรรเทาหิวได้ บรรเทาความไม่หิวโหยได้ ก็ดีไป แต่ถ้าสมมติว่าบรรเทาไม่ได้ก็อ้าวแล้วเนี่ยเดือดร้อนแล้วทีนี้ เดือดร้อนข้ามวันข้ามเดือนข้ามปี คิดดูได้เผื่อแป๊บเดียวเห็นไหมเข้าพรรษาได้เดือนหนึ่งแล้ว เดือนหนึ่งผ่านไปแล้วด้วยนะ เข้าพรรษาแป๊บเดียวเท่านั้น วันนี้ก็วันขึ้น วันว่าเมื่อวานนี้วันขึ้น15 ค่ำ วันนี้เป็นวันแรมแล้ว แรม1 ค่ำเดือน 9แล้วยัง ถ้าข้างแรมเดือน 9มี14 วันนะมี ก็เป็นวันพระ14 ค่ำก็ ไม่ใช่ประมาณวันที่6วันที่6เดือนหน้านี้ ก็เป็นวันพระ ถ้าวันที่31นั่นก็เป็นวันพระ8 ค่ำ แรม8 ค่ำวันที่31สิ้นเดือนพอดีนะ เป็นวันแรม 8 ค่ำเดือน 9 ถ้าวันที่ 6นั่นก็วันแรม 14 ค่ำเดือน 9 สิ้นสุดเดือน 9 พอดีมันเดือนข้างแรมนะ แล้วไปขึ้นเดือน 9 กันยายนนั่นเอง ต่อไปก็10 มกราคม 10 ตุลาคม 11 พฤศจิกาก็ไปหมุนเวียนไปเรื่อยเนาะ หมุนไปเรื่อย หลวงพ่อไปเห็นหลายๆอย่างเมื่อวานหลวงพ่อ ไปงานนะ ไม่ใช่ เอามาตินะแต่หมายถึงว่าเตือนว่าบอกว่าโอ้มันเรื่องศาสนาเป็นพิธีกรรมไปเยอะแล้ว มันไม่ใช่ศาสนาพิธีโดยตรงนะมันเป็นพิธีการ หนักไปทางพิธีการ ขณะที่หนักเป็นทางพิธีการเนี่ยหมายถึงว่าบางทีก็เข้าไม่ถึงไง เข้าไม่ถึงธรรม เข้าไม่ถึงรสชาติของพระธรรม เข้าไม่ถึงรสชาติของศีลของธรรม อันนี้แย่เลยทีนี้แย่เลย เราจะลำบาก ในอนาคต เพราะ เขาเรียกว่า <coughs> พิธีการพิธีกรรมเนี่ยมันมากเกินไป มันก็ไปกลบเกลื่อนอย่างอื่น ไม่ได้สมมุติว่าเรา แกงโน่นแกงนี้ไม่มีเนื้อมีแต่ผัก มีแต่น้ำอย่างนี้เป็นต้น ที่สุดของมัน บางทีก็หาเนื้อไม่เจอหาแก่นแท้ไม่เจอ มันไปติดพิธีการพิธีกรรมอยู่ พิธีการจริงๆเนี่ยหมายถึงว่าหลวงพ่อก็ไม่ได้คัดค้านนะเรื่องพลังของจิต พลังของจิตจิตมันมีพลังมากนะต้องเข้าใจนะ อย่างยกตัวอย่างเรื่องปลูกเสก ลงเหล็กลงยันอะไรสักนั้น ถ้าเราคิดดีๆก็หมายถึงว่า ไปลงมันทำไมทำไมไม่ลงคุณงามความดีในใจของเราอะไรสักนั้น ถ้าลงคุณงามลงไปคุณงามความดี เข้าไปในจิตใจของเรา อย่างอื่นมันก็จะแผ่กระจายออกมา มันจะแผ่กระจายคุณงามความดีเหมือนกับเราว่า ดอกไม้มันหอมมันหอมเฉพาะฤดูกาล สิ้นสุดฤดูกาลก็หมดไป แต่เราจำได้ไหมล่ะกลิ่นหอมพอจำได้แต่ถ้าหอมคุณงามความดีมันหอมอยู่ตลอด มันไม่เลือกการเลือกเวลามันไม่เลือกไอ้ กลางวันกลางคืนนี่เป็นต้น หมายถึงหอมคุณงามความดีแล้วนะ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ ทุกอย่างก็จะลงตัว ไปบางที่บางแห่งก็อย่างยกตัวอย่างแล้วพอมานั่ง ไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ ข้าว ก็เยอะแล้วนี่ที่ออกดอกออกผลมาแล้วใช่ไหม ออกมาแล้ว ถอดยอดออกมาแล้ว ถอดออกมาแล้วเป็นเม็ด เป็นเม็ด จะได้เนื้อได้เม็ดมันอะไรอย่างนี้ต้นการทำคุณงามความดีก็เหมือนกัน เราจะไปเฉพาะต้นเอาเฉพาะเปลือกมันไม่คงไม่ใช่ ต้นเป็นประโยชน์ไหม รากมันเป็นประโยชน์ไหมมันก็เป็นประโยชน์ไม่ใช่ไม่เป็นกิ่งก้านสาขาเป็นประโยชน์ไม่เป็น แต่เราต้องการผลมันไง ต้องการผลมันอย่างเราปลูกข้าวนะ ปลูกข้าวเราเฉพาะต้นข้าวนั่นก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ เราต้องการผลมัน การ ศึกษาเรื่องธรรมะก็เช่นกันทีนี้ การที่ทำความเข้าใจเรื่องธรรมะก็เช่นกัน ถ้าไปติดพิธีการไปติดต้นติดรากติดโคนมันอยู่ตรงนั้นก็แย่เลย ใช่ไหม ไปติดโคนมันอยู่ตรงนั้นก็แย่เลย ก็จะไม่เห็นแก่นแท้ของธรรมะ เดี๋ยวมันจะขาดไป เนื้อหาสาระที่นี่อยู่ตรงไหนที่นี่ เนื้อหาสาระจริงๆเราก็นี่แหละเราก็ยกตรงนี้แหละใช่ไหม เรายกขึ้นขณะที่ยกขึ้นแล้วก็ มันจะพ้น หลายๆสิ่งหลายอย่างถ้าเรายกขึ้นได้ถ้าเรายกขึ้นไม่เป็นทีนี้มันก็อยู่ที่ต่ำเหมือนเดิมมันได้อยู่ที่ต่ำแล้วเมื่อไหร่เราจะพ้นน้ำสักที เมื่อไหร่เราจะพ้นน้ำสักที เราก็จะจมปักอยู่ตรงนั้นเผลอๆก็จมอยู่จมในขี้ตมขี้เลนอย่างนี้เป็นต้นเนาะ เราต้องเข้าใจ เมื่อมัน เกิดปัญหาขึ้นมา เราอะไรเข้าไปแก้เอาปัญญาเอาสติเอาปัญญา เบื้องต้นเราอย่าไปขาดสติขาดปัญญาดิ เหมือนกับเราที่เราเห็นตอนนี้ข้าวก็เขียว ต้นไม้ก็เขียวเขียว แล้วก็ท้องฟ้า ท้องฟ้าด้วย มองเห็นท้องฟ้าด้วยอย่างทั้งนี้ก็เป็นทาง ที่สัญจรไปมาเป็นต้นทางสัญจรไปมา เนี่ยมีต้นไม้ อาศัยต้นไม้ทีนี้เราอาศัยต้นไม้ ต้นไม้ก็ให้ร่มเงาแก่เราไงธรรมชาติให้ความร่มเงาแก่เรา ให้ความสดชื่นแก่เรา น้ำทีนี้ น้ำก็ให้ความสดชื่นแก่เรา แต่ถ้าเป็นน้ำร้อนมันก็ลวกเราตอนนั้น ถ้าเราไม่หลีกไม่เว้นใช่ไหม ถ้าเราเกิดไป ผิดพลาดเลยพังพลาดพังเผลอเข้ามาก็ไปเจอน้ำร้อนเดือดร้อนเดือดร้อนเลย มันลวกเรา แต่น้ำเย็นลวกไม่เป็นไรใช่ไหมน้ำเย็น ก็ใจก็เช่นกันทีนี้ ถ้าใจเราร้อนก็อู้ยุ่งเลย ยุ่งเลยถ้าใจเราร้อน นี่ ถ้าใจเราเย็นโอ้ใช้ได้เลยทีนี้ใจเราเย็น แต่อย่าไปเย็นเย็นจนเฉื่อยชาอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะ อย่าไปเย็นซะจนเฉื่อย ทำความเข้าใจอย่างนี้ ชาติที่เกิดขึ้นมาก็เช่นกันทีนี้ เราดำรงชีวิตมาขนาดนี้แล้วแล้วก็เป็นบุญนะ มันก็หลวงพ่อไปพบกับผู้เฒ่าผู้แก่ที่คุ้นเคย โยมไม่ออกจำศีลบางบ้านก็ไม่มีตอนนี้ใช่ไหมล่ะ บางบ้านก็ไม่มีไม่ได้นอนที่วัด แต่เอาใจใส่อยู่ แต่บางบ้านก็เคยมี 40-50 คนก็นอนอยู่ที่วัดสัก10 คนอย่างนี้เป็นต้น เพราะอะไรรู้ไหมก็เพราะนี่แหละเพราะโควิดเป็นเหตุนี่แหละ โควิดเป็นเหตุเลยนะ เป็นสาเหตุที่ เราต้องคิดอยู่ปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้แหละ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแต่เหตุทีนี้เหมือนกับเรามานั่งอยู่ตรงนี้ได้แล้วเราอยู่ไปอยู่ไปเราแก่ ผมเปลี่ยนสีอะไรลักษณะมันก็เพราะใครกินใช้เวลาเกิดมามันเกิดมานาน มันก็เลยมีประเด็นเป็นปัญหาอย่างนี้ เสร็จแล้วทีนี้ ชาติ นี้แหละ ชาติคือชาติเนี่ย ไม่ได้คู่กับอะไรทีนี้ ชาติเกิดขึ้นมาอย่างต้นไม้ ภูเขาเหล่ากาอย่างเงี้ย ภูเขาก็โอ้คงอยู่อีกนานใช่ไหมล่ะคงอยู่อีกนานแต่มันไม่มีวิญญาณครอง ต้นข้าวก็เหมือนกันทีนี้ เดี๋ยวเขาทำลายแล้ว เขาทำลายเพื่อจะเอาเม็ดมัน ต้นมันก็เอาบ้าง ต้นมันก็ทำประโยชน์อย่างอื่นได้ ถ้าคนน่ะ ถ้าสิ้นใจไปถ้าสิ้นใจไปเนี่ย ถ้าหมดลมหายใจแล้วไม่ต้องหายใจแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมาเน่าไหม เน่าเหม็นกว่า ต้นกอข้าวเนี่ยที่มันเป็นฟางเป็นอะไรอย่างนั้น กอข้าว ต้นข้าว ดูก็ยังดูยังดีกว่า ถ้าคนเน่าลองดูดิทีนี้ บางทีคนเน่าเน่ายังไม่สิ้นใจทีนี้ หลวงพ่อบอกเน่ามันที่ไม่สิ้นใจคือหมายถึงว่าจิตใจก็เน่าการกระทำก็ไม่ได้ ไม่เป็นผู้เป็นคนเลยไม่ปรับปรุงปรับเปลี่ยนแปลงกับตัวเองเลย เมาก็เมาอยู่นั่นแหละ เมาก็เมาอยู่นั่นแหละไม่ได้เปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนแล้ว ก็ว่าเปลี่ยนที่ เปลี่ยนการกระทำตรงนี้ เพื่อจะทำให้ที่มันดีๆขึ้นกว่าเดิม มันมีอยู่แล้วเนี่ยมันดีมันมีน้อยเราต้องเพิ่มเข้าไปอะไรใช่ พอกพูนเพิ่มพูนเติมเสริมเข้าไปอย่างนี้เป็นต้น อย่างยกตัวอย่างวันนี้ทำไมชุ่มฉ่ำทำไมชุ่มฉ่ำถ้าสมมติว่ามันชุ่มฉ่ำแต่ภายนอกจิตใจเราเร่าร้อน มันก็เหมือนกับตกนรกเนี่ย ตกนรกหมกไหมอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันชุ่มฉ่ำข้างนอกด้วยแล้วเสร็จแล้วก็หมายถึงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็มันสงบร่มเย็น ต้นไม้ก็ ร่มเย็น อาศัยร่มไม้ อาศัยชายคาเอาอะไรอาศัยที่มุงที่บัง แต่คุณงามความดีปกป้องเราได้บ้างมันก็ปกป้องการกระทำของเราได้เลยเนี่ย ปกป้องการกระทำของเราได้ คำว่าปกป้องคือหมายถึงว่ามันเป็นประโยชน์เกื้อกูลไง เราก็มีความสุขเนาะนั่งอยู่ตรงนี้ก็มีความสุข นั่งอยู่ตรงนั้นอยู่กับเพื่อนกันแล้วก็มีความสุข เพราะเรามีเชื้อคุณงามความดีมีบุญเป็นกุศลนะ ทำแล้วภูมิใจ แต่ถ้าเราทำในสิ่งที่ไม่ดีก็ลองดูทีนี้ ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีโอ้โหเดือดร้อนนะอยู่ไม่ต้องพูดถึงนะอยู่ไม่เป็นสุขเลย ไม่รู้จะหลบลี้หนีหน้าไปไหนอย่างนี้เป็นต้นหลบซ่อนๆแล้วก็ที่สุดของมันเนี่ยหลบเจ้าหน้าที่ เพราะเราไปทำผิดกฎของสังคมมาผิดกฎหมายอย่างนี้ เมาแล้วเลิกได้ไหมล่ะ สิ่งที่ไม่ดีเราเลิกได้ไหมล่ะ เราละได้ไหมล่ะ อย่างเงี้ย เราต้องมาทำความเข้าใจโอ้ย มันโละได้นะละได้นะเลิกได้นะ เปลี่ยนแปลงจากที่เดิมนั่นแหละเขาเรียกเปลี่ยนแปลงจากที่เดิม เราอยู่ตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย เมื่อกันเราทำไร่ทำนา ทำในที่ลุ่ม ที่ดินก็ดีอะไรก็ดีมันก็พอได้ผลดีใช่ไหมล่ะแต่ถ้าไปทำในจุดที่มันไม่ดีลองดูดู ดินก็ไม่มีวิตามินอะไรเลย น้ำก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีโอเสร็จเลยเหือดแห้งเลยทีนี้ เหือดแห้ง นะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ หลวงพ่อถึงบอกโอ้ การกระทำเนาะหลวงพ่อก็ฝากเช่นเดิม ฝากรายการธรรมะสะกิดใจตอน ตี 3ถึงตี 4ของคลื่น FM 97 เมกะเฮิรตซ์เนาะ เวลาตี 3ถึงตี 4ทุกเช้าวันเสาร์นั่นนะทุกเช้าวันเสาร์ รายการพินิจรักพิทักษ์ด้วยใจก็ตอน วันเสาร์เหมือนกันในตอน 11 โมง ถึงเที่ยง ที่สวท FM 106.5 เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ดูทาง นั่นด้วยนะ ทาง Facebook ด้วย ทางเพจด้วยอะไรด้วยลักษณะ อย่างเงี้ย ก็ดูได้หลายช่องทางเหมือนกัน ติดตาม แล้วก็ขณะที่ติดตามก็เราก็ต้องดูแล้วว่า ได้ประโยชน์จากการฟังไหมฟังแล้วได้ประโยชน์ได้แง่คิดไหมได้แง่คิดแล้วก็ไปปรับเปลี่ยนจากการ จากได้แง่คิดกับฟังแล้วไปปรับเปลี่ยนการกระทำของตัวเอง ถ้าไม่ปรับเปลี่ยนก็ได้แค่นั้นแหละ อย่างวันนี้ก็ทำงานกันในวันอังคารใช่ไหมหลายๆคนข้าราชการก็ไปทำงาน มันดูดีขึ้นไหมล่ะ ทำงานแล้วมีความสุขกับการทำงานไหม พักเที่ยงมีความสุขจากการพักไหมอะไรลักษณะ ตอนเย็นก็เดินทางกลับบ้าน แต่บางคนก็ดีเนาะทำงานอยู่ที่บ้านเองเป็นต้น ทำงานไม่ไกลบ้านอย่างนี้เป็นต้นก็มันก็ดีไปแต่บางคนโอ้โหทิ้งเลย บางทีก็ไปทำงานต่างประเทศ ข้ามประเทศไปเลย บางทีก็ต่างจังหวัด อยู่ภาคอยู่บ้านเราไปทำงานอยู่เมืองเหนืออย่างเป็นต้น จนเหนือไปทำงานอยู่ใต้ไกลเลยทีนี้ ทิ้งไปไหนบ้าง หลวงพ่อถึงบอกว่า ต้องระวังนะเนาะทุกวันนี้ มันนำความเสื่อมมาได้ทั้งนั้นแหละจะโทรศัพท์ก็ดีแล้วก็ดี ถ้าเลือกเสพในสิ่งที่มันดีมันก็ดี อยู่ในโทรศัพท์ หลวงพ่อถึงว่า ใหญ่ก็ใหญ่ดีอะ โตก็โตดีมันก็จะค่อยยังชั่วนะ เรามีคุณงามความดีประกอบไป มีสติประกอบ ประกอบไปเรื่อยๆเรากินแต่ผักได้ไหม เราต้องมีอย่างอื่นด้วยไหมอะไรสักนะ เรากินแต่แกงซดแต่แกงอย่างเดียวไม่ต้องมีข้าวได้ไหม ก็อาจจะได้อยู่บ้าง ใช่ไหมมีแต่ข้าวจริงๆนะ ไม่มีกับไปกันได้ไหมนี่ก็ไปกันไม่ได้แล้ว ถ้าหิวจริงก็คงกินได้ไม่กี่คำใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้น มันต้องมีองค์ประกอบของมันใช่ไหม ขั้นตอนที่จะได้อยู่ได้กินจะธรรมดานะเขียวๆทุ่งนานี่ ก็ต้องไปลงสี ต้องไปปอกเปลือกมันก่อนใช่ไหมปอกเปลือกข้าวเปลือกให้ปอกเปลือกเป็นข้าวสาร ก็ต้องมาหมักมาแช่มาแล้วมานึ่งมาหุงอะไรลักษณะ นึ่งหุงเสร็จแล้วก็ไม่ใช่มากินนะจบแล้วก็ไม่ใช่ มันต้องโอ้โหต้องไปคุยกับอะไรบ้าง น้ำพริกบ้างอะไรบ้าง ไปกินกับเลือดกับเนื้ออย่างอื่นด้วย ถ้างั้นก็กลืนไม่ลงเลยใช่ไหม เนาะ เราก็แต่ว่า แง่คิดทุกสิ่งทุกอย่าง ได้ประโยชน์เนาะได้ประโยชน์ ชีวิตของเราเลือดเนื้อของเรา เนื้อหนังเอ็นกระดูกของเราอยู่ปัจจุบันเนี่ย มันหนักหนาสาหัสไหมเราจะลากไปไหนเข็นไปไหนที่สุดของมันก็ไม่ใช่ของเรา แต่ขณะที่มีชีวิตอยู่เราพามันทำคุณงามความดีเท่านั้นเอง ถึงมันถึงจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลไง แต่ถ้าสมมติว่าคิดโอ้ยบางโน้นรอมันแก่ก่อนเถอะค่อยทำ รอพรุ่งนี้ก่อนค่อยทำรอวันจันทร์วันอังคารก่อนค่อยทำรอวันพุธก่อนค่อยทำโอ้โหเสร็จเลย ออกพรรษาก่อนค่อยทำเดือนหน้าค่อยทำ บางเรื่องก็ใช่อยู่นะรองานใช่อยู่ แต่ทำคุณงามความดีก็ทำตอนนี้เลยขณะนี้เลยเวลานี้เลยเนี่ย มันก็จะมีความสุขจะได้เกิดขึ้นในจิตใจของเรา เนาะ วันนี้หลวงพ่อคงมาพบปะก็คงประมาณเท่านี้เนาะพอสมควรเนาะ หลวงพ่อไปฉันภัตตาหารก่อนนะก็มีภารกิจอย่างอื่นด้วยตอนเช้าก็คงมีเวลาประมาณเท่านี้ ท้ายที่สุดคุณพระคุ้มครองทุกท่านทุกคนเนาะ สาธุสาธุคราวหน้าพบกันใหม่เนาะ